สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Night Crows นะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องแม่นยำกับป้องกันนะครับ คือ เราควรจะเพิ่มอันไหนก่อนนะครับ เนื่องจาก เวลาคราฟของฟ้านะครับ มันก็จะต้องเลือกใช่ไหมว่าเราจะ คราฟประดับหรือว่าจะคราฟเสื้อผ้าดีนะครับ
ร้านเจ้น้ำการค้า รับเติมเกม NightCrows ราคาถูก เติมถูกเติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใช้ ID-PASS เติม ไม่ต้องเข้าเกม เช็คราคาได้ที่หน้าเว็บเลยจ้า
ทีนี้เรามาดูกันว่าดูยังไงนะครับ ก็คือต้องดูที่ค่าแม่นยำเป็นหลักนะครับของแต่ละคนนะครับว่าเพียงพอต่อการเล่นในคอนเทนต์ที่ตัวเองอยากเล่นแล้วหรือยังนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติว่า เน้น quest หลักใช่ไหมมันก็จะมีค่าแม่นยำว่า แม่นเท่าไหร่ ตีบอสโดน ตีบอสพออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ส่วนค่าป้องกันนะครับ จะเป็นในส่วนของการฟาร์มมากกว่านะครับว่า ถ้าเกิดเราป้องกันเยอะๆนะครับ ก็ จะสามารถฟาร์มนะครับในที่ต่างๆได้โดยประหยัดปั๊มนะครับ จะไม่เปลืองปั๊มเนาะบอสส่วนใหญ่นะครับ ต่อให้ เราป้องกันน้อยนะครับ ก็สามารถวิ่งได้นะครับ วิ่งลากเพื่อยังพอจะผ่านได้นะครับ ถ้าเกิดแม่นยำถึงอะแต่ถ้าเกิดแม่นยำไม่ถึงอะ แบบแม่นยำขาดเยอะเลยนะครับ ก็ยิงไม่โดนนะครับ แต่ถ้าเกิดแม่นยำ มีถึงไม่ต้องแบบโดนทุกดอกอ่ะมันก็พอจะลาก ให้ผ่านไปได้ใช่ไหมอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ อันนี้ครับมาดูกันว่า แม่นยำนะครับ ต้องเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกผมจะมาพูดถึง quest หลักก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของ quest ที่คนจะมาติดกันเยอะนะครับ ตรงนี้ก็คือ 26-4 นะครับ แม่นเนี่ยประมาณ 180 นะครับ ก็จะพอจะผ่านไหวแล้วนะครับ ต่ำกว่านี้ก็จะ ยากขึ้นเรื่อยๆเนาะคิดว่า 26-4 เนี่ยแม่นยำสัก 180 นะครับ แล้วก็จะมี บอสระหว่างทางนะครับ ทั้ง 27 นะครับ ทั้ง 28 เนี่ย อีกหลายด่านใช่ไหมผมก็ทำคลิปไปแล้วในช่องนะครับ ใคร ติดตัวไหนอยากรู้ว่าเล่นยังไงก็ลองย้อนไปดูได้นะครับ เราจะมาติดตัวใหญ่กันอีกทีนึงก็ตอน 29-4 นะครับ เป็นตัวนี้เป็น บอสที่ถ้าเกิด ใครผ่านมาเร็วๆเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เวล45 พอดีถ้าเกิดผ่านบอสตัวนี้เนาะ แต่ของผมเนี่ย เก็บเวลข้างนอกมานานนะครับ ก็ ผ่าน 45 ก่อนที่จะมาผ่านชั้นนี้เนาะ ตรง 29-4 นะครับ ผ่านแล้วก็จะได้ พาไพรัส10ใบด้วยนะครับ เพราะว่า quest ที่ 5 เนี่ยคือแค่คุยอย่างเดียวนะครับ ไม่มีสู้แล้ว ในส่วนของ 29-4 นะครับ ตอนผมลองเนี่ยแม่น 200 ก็ยังยิงมิดอยู่นะครับ แต่ว่า ก็สามารถผ่านไปได้แต่ทีนี้คนที่ผมรู้จักก็มี 190 180 กว่าๆนะครับ ก็ยังผ่านได้อยู่นะครับ แต่ว่า ใช้เวลาในการวิ่งนานหน่อยนะครับ ก็ยังสามารถผ่านได้นะ เพราะฉะนั้นผมจะสรุปว่า ถ้า แม่นยำนะครับ 180 กว่าเนี่ย สามารถจบ 29-4 ได้นะครับ แต่ว่าถ้าให้ดีอ่ะ200 บวกเนี่ย ก็จะยิงโดนค่อนข้างเยอะนะครับ 200 นิดๆเนี่ย หรือว่า 190 ไปปลายๆเนี่ยอาจจะยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิด 210 ขึ้นไปเนี่ยผมว่าคิดน่าจะโดนตลอดแหละนะครับ ทีนี้นะครับพอจบ 29 ไปแล้วนะครับ การทำ quest หลักของเราเนี่ย พอขึ้น 30 เนี่ย อันเนี้ยจะไม่ง่ายแล้วครับ แม่นยำมันต้องแบบ 230 บวกอะไรไปเลยนะครับ ถึงจะ ยิงโดนนะครับ แต่ว่าถ้ายิงไม่โดนอ่ะ ในการทำ quest แบบไม่ใช่บอสนะครับ คือยังสามารถ ที่จะเกาะปาร์ตี้ไปได้นะครับไปขอปาร์ตี้เขาเรายิง ไม่ค่อยโดนอ่ะหรือไม่โดนอะไรมันก็จะพอตีได้อยู่นะครับ เพื่อ ให้ปาร์ตี้ยิงแล้วเราก็สามารถผ่านไปได้เนาะ นะครับเนี่ยตีมอนนะครับ quest 30-2 10-3 ก็จะเป็นตีมอนนะครับ นี่ก็ยังไม่ถึงบอสนะ ทีนี้เดี๋ยว 32 นะครับ มันจะมี พาไพรัสอีก 10 ใบนะครับ เดี๋ยว ผมลองเจอบอสแล้วก็ เดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะครับว่า ผ่านยังไงอะไรเงี้ยครับ ไม่รู้ว่าตัว 30 quest 32 ครับที่ได้พาไพรัส 10 ใบเนี่ย แม่นยำเท่าไหร่ถึงจะผ่านนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนรู้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของคอนเทนต์ต่อไปนะครับ เมื่อกี้เป็น คอนเทนต์ที่เป็น quest หลักใช่ไหมทีนี้เราอันนั้นเราจะดูแต่แม่นยำนะครับ ทีนี้เราจะมาดูทั้งค่าแม่นยำและค่าป้องกันในการฟาร์มนะครับ map ที่ผมจะพาไปเนี่ย อันแรกนะครับ จะต้องเป็น map 43 ก่อนนะครับ ผมจะไล่จาก 43 เนาะ43 จะเป็น เซราโนนะครับ เซราโนมอน 43 นะ ตัวแรกเป็น สุสานเงียบนะครับ ตอนนี้นะครับแม่นยำผมอยู่ที่ 210 เนี่ย 210 เนี่ย ตีมอนเวล 43 ของสุสานเงียบเนี่ย โดนทุกดอกอยู่แล้วนะครับ ชัวร์ๆนะ แต่เดี๋ยวผมจะลดค่าแม่นยำให้นะครับ แล้วดูว่าแม่นยำที่เท่าไหร่ถึงเริ่มยิงไม่โดนเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นการฟาร์มเนี่ย เราต้องการจะยิงโดน 100% นะครับ เพื่อที่จะ ประหยัดเวลาในการฆ่านะครับ แล้วก็เพื่อจำนวนตัวที่เราฆ่าได้เยอะสูงสุดนะครับอ๋อแล้วก็ป้องกันที่ 206 เนี่ย มอนตีไม่โดนอยู่แล้วนะครับ มันก็จะไม่เสียปั๊มเลยนะครับ มันจะ โหดมากๆนะครับ อ่ะนี่ครับยิงไปก็โดนตลอดเนาะ แล้วก็ มอนตีเราไม่โดนนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมลอง ปลดธนูนะครับ จากแม่นยำ 210 เนี่ยก็ จะลดลงนะครับ ผมจะปลดเป็น ธนูขาวแล้วกันนะครับ ปึ๊บ แม่นยำเหลือ 184 นะครับเดี๋ยวดู 84 ยิงโดนไหมนะครับ 84 ก็ยังยิงโดนนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ เป็นเรียกได้ว่าเป็นที่ พื้นฐานที่ว่าคนจะมากันเลย แต่ผมเชื่อว่าจะมีเพื่อนแม่นน้อยกว่านี้เนาะ ผมก็จะ ถอดแหวนให้นะครับ อ่ะ 171 นะครับ ดูว่ายิงโดนไหม171 ก็ยังยิงโดนนะครับ เดี๋ยวเราถอดอีกอย่างนึงนะครับ กดอันนี้นะครับ เหลือ 158 นะครับ ก็ยิงโดนนะครับ สรุปว่า มอนตัวแรกเนาะแม่นแค่ 158 อ่ะ ก็ยังยิงโดนนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากมาฟาร์มก็มากันได้นะครับ ทีนี้เราจะไปดูมอน ชั้นต่อไปนะครับ ก็คือ มอนเวล 45 นะครับ ที่ฟาร์มแล้วก็ได้ของค่อนข้างดี แต่ทีเนี้ยจะติดเรื่อง ป้องกันนะครับ แต่ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดแม่นยำเราถึงเท่านี้แล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนไปเป็น ทำของป้องกันนะครับ ก็คือที่บาสเตียมนะครับ 45 ที่ทางเท้าป่าเปียกนะครับ ก็จะเป็นพวกหมีกับพวกยุงอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ แม่น 158 เนี่ย ตีไม่โดนแน่ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับว่า โดนไม่โดนนะ นี่นะครับ มันจะเป็นพวกหมีพวก นาคนะครับ พวกต้นนักเต้นแห่งป่านะครับเดี๋ยวลองยิงหมีดูนะครับ ยิงหมีนะครับ เห็นไหม ยิงไม่โดนเลยนะครับอ๋อยังมีโดนบ้างนะครับ 158 แต่ว่า ส่วนใหญ่ไม่โดนนะครับ ถ้าแม่นยำต่ำขนาดนี้ก็ไม่เหมาะแก่การที่จะมาฟาร์มแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะทำการ ใส่ แหวนก่อนละกันนะครับ แม่นยำ171 นะครับ ดูว่ายิงโดนไหม ยังมี miss บ้างนะครับ 171 miss 2-3 ทีนะครับอย่างนี้ก็ยังมาไม่ work อยู่นะครับ เดี๋ยวดูกันต่อว่าเท่าไหร่ 184 โดนไหม อ่ะ 184 โดนแล้วนะครับ โดนทุกดอกนะ มี miss ไหม โอเคครับ ไม่มี miss แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดป้องกัน 184 เนี่ย เอ้ย ถ้าเกิดแม่นยำ 184 เนี่ย สามารถที่จะ มาฟาร์มที่นี่ได้แล้วครับ แต่ทีเนี้ยก็จะติดของเรื่อง ปั๊มนะครับ ว่าเราจะต้องแบบเปลืองปั๊มนะ เพราะที่เนี้ย drop ขยะค่อนข้างดีนะครับ 145 เอ้ย มันจะเป็นมอนตัวนี้นะครับ ทาง ป่าเท้าเปียกเนี่ย เห็นไหม นาคหนามนักเต้นหมีป่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ มันจะ drop พวกเลือดสัตว์กับอิน ธนูกระดูกสัตว์นะครับ ตรงนี้ก็จะค่อนข้างมีราคาเนาะ แพงนิดนึงนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆแม่น 180 แล้วนะครับ สามารถ เปลี่ยนไปเน้นทำป้องกันได้นะครับ เพื่อที่จะให้ฟาร์มได้สบายๆนะ อย่างอันนี้นะครับ ป้องกันผม 206 นะครับ 206 เนี่ย ก็ยัง ต้องปั๊มยาอยู่นะครับ แต่ว่าก็ยืนได้แบบค่อนข้างได้แล้วนะครับ ถ้าอยากจะมาฟาร์มนี่เนี่ยก็ไหวอยู่นะครับ แต่ยังไม่ถึงกับที่จะปั๊มไม่ลดเลยนะครับอันนั้นเขาจะต้อง ป้องกันเยอะกว่านี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเพื่อนๆถ้าเกิดเริ่มอยากฟาร์มแล้วครับ แม่น 184 เนี่ยนะครับหรืออาจจะแค่ 180 ก็ได้นะครับ ผมว่า ก็ เพราะว่ามันกดยาตัวนี้ได้นะเนี่ยตัวนี้นะครับ มันจะบวกป้องกันแล้วก็บวกแม่นยำเนาะ เมื่อกี้ก็ลั่นไปโดนอีกทีนึง ยาสกัดชัยชนะนะครับตัวนี้ผมมีคลังในคลังเยอะนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ ก็เพราะฉะนั้นแม่น 180 เนี่ยก็มาฟาร์มที่นี่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะถึงแค่ตรงนี้นะครับ สามารถ เปลี่ยน หยุด craft ประดับนะครับ แล้วก็มา craft เสื้อผ้าเพื่อเน้นป้องกันนะครับ ถ้าเกิด อยากฟาร์มแค่ตรงนี้เนาะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทำ quest อีกนะครับ180 เนี่ย สามารถจบ 29-4 ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดไป quest ตีมอนพวกเนี้ยนะครับ quest หลักระหว่างทางเนี่ย อาจจะต้องทำแม่นยำเยอะนิดนึงนะครับ หรือไม่ก็แบบ อาศัยคนอื่นนะครับ เพื่อแบบให้เขาลากพาเราผ่านเนาะอ่ะทีนี้นะครับเราจะไปดูกันที่สมรภูมิบ้างนะครับ เพราะว่าที่ผมไม่พาไปดูมอนต่อจากนี้เพราะอะไร เพราะว่า ถึงแค่ตรงเนี้ยนะครับ ก็ เพื่อนๆก็น่าจะมากัน ไม่ไหวแล้วนะครับ คือป้องกันผม200 กว่าเนี่ย ยังฟาร์มตรงเนี้ยนะครับ ยังต้องปั๊มยาเลยนะครับ ถ้าไปเก่งกว่านี้นะครับ มันจะเปลืองปั๊ม มันจะไม่เหมาะแก่การฟาร์มนะครับ เพราะฉะนั้นที่คอนเทนต์ฟาร์มเนี่ยเราต้องการแม่นยำน้อยป้องกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาถึงตรงนี้นะครับ แม่นยำแค่180นะครับ แต่ป้องกันเนี่ย200 บวกนะครับ ถ้าเกิดไม่ไหวก็ย้อนไปมอน43ตัวเมื่อกี้นะครับ คือตัวเมื่อกี้ก็มันจะตีไม่ค่อยแรงนะ สามารถที่จะ อยู่ได้นะครับ โดยที่ ไม่เปลืองปั๊มนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูที่ สมรภูมิกันนะครับ อย่างที่บอกอย่างที่ผมทำคลิปไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าการฟาร์มมี2ที่เนาะนะครับ ว่าเราจะฟาร์มที่ไหนเนี่ยก็มี ข้างนอกแล้วก็มีข้างในสมรภูมิเนาะเดี๋ยวไปดูมอน สมรภูมินะครับมอนเวล40นะครับ ว่าแม่นยำเท่าไหร่ยิงโดนนะครับตัวสมรภูมินะครับ มันต้องการแม่นยำค่อนข้างน้อยนะครับ มันจะต้องการแม่นยำน้อยกว่าข้างนอกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้อง ถอดของนิดนึงเดี๋ยวผมยิงก่อนก็ได้นะครับ ให้รู้ว่าโดนแน่ๆนะครับเห็นไหม180โดนแน่ๆนะครับ เราถอดเหลือ171นะครับ171ก็ยังยิงโดนทุกดอกนะครับ เห็นไหม คือเนี่ยมันเป็นข้อดีของมอนสมรภูมิครับที่ ไม่ต้องการค่าแม่นยำสูงเนาะแล้วก็เราสามารถทำค่าป้องกันเพื่อที่จะ ฟาร์มในนี้ได้แบบสบายๆนะครับเราถอดดูเหลือ158นะครับ อ่ะ158เนี่ย ยังยิงโดนอยู่นะ แต่ดูที่จะมีมิดไหมนะครับ158 158ยังยิงได้อยู่เลยนะครับยังสามารถฟาร์มที่นี่ได้อยู่เลยนะเดี๋ยวผมถอดอีกเอ้าอันนี้เหลือ53นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันไม่ต้องถอดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดต่ำกว่านี้ก็ มันน่าจะผ่าน quest หลัก quest อะไรมาไม่ได้นะ ก็คือ เพราะฉะนั้นผลสรุปก็คือถ้าเกิดคุณเน้นฟาร์มที่สมรภูมินะครับ คุณก็ไม่ต้องทำแม่นเลยคุณต้องทำป้องกันเยอะๆนะครับเพื่อที่จะ ฟาร์มได้โดยไม่เปลืองปั๊มนะครับตรงนี้ป้องกันผมที่203นะครับสามารถฟาร์มได้แบบประหยัดปั๊มแล้วด้วยนะครับ แบบปั๊มเนี่ย ผมว่าแทบจะไม่ต้องกดเลยนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นหลบขึ้นหลบนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเน้นฟาร์มที่นี่ก็ มันจะง่ายนะครับตัวมอน40เนี่ยแต่ว่าเสี่ยงอันตรายตรงตายนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของมอน45ของสมรภูมินะครับ เพื่อเราต้องการขยับ tier ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับว่า เราต้องการแม่นยำเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเรารู้ว่าแม่นยำของ45เท่าไหร่ยิงโดนเนี่ยเราจะได้มาเน้นป้องกันนะครับผมสำหรับ สายฟาร์มนะครับไม่ต้องเน้นผ่าน quest หลัก quest อะไรนะครับ เพราะ quest หลักก็จริงๆก็ลากได้นะ ก็ให้คนอื่นลากได้ตัวบอสก็ ตีนานหน่อยนิดนึงนะครับแม่นแค่180เนี่ยนะครับก็ผ่านแล้วนะครับแต่ดูว่าอันเนี้ยแม่นสัก180เนี่ยนะครับพอไหม แต่ถ้าเกิดไปคอนเทนต์หลังๆหรือว่ายิงคนนะครับมันอีกเรื่องนึงนะอันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการ ฟาร์มและการผ่าน quest หลักนะครับว่า เท่าไหร่ดีนะครับ อันนี้เรามาถึงมอน45แล้วนะครับ ลองยิงดูนะ อ่ะยิงไม่โดนนะครับ153น้อยเกินไปนะครับ มันก็ยิงโดนบ้างแต่ว่าแบบยิงไม่ค่อยโดนนะครับน่าเกลียด ใส่ไปอันแรกนะครับ166ก็ยัง ยิง โดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับยังมีมิดนะ171นะครับ อ่ะยังมีมิดอยู่นะครับมิดที2ทีผมว่าเราดูกันที่180อ่ะน่าจะโอเคนะครับอ่ะ180นะครับ เนี่ย180อ่ะ ยิงโดนทุกดอกแล้วนะครับซึ่ง180เนี่ยจะสังเกตว่ามันเป็นแม่นยำที่ ค่อนข้างโอเคนะครับสามารถผ่านได้ทั้ง quest หลักนะครับโดยที่ quest หลักอ่ะมอนธรรมดายิงไม่ค่อยโดนหรอกบอสก็ยังยิงโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับแต่ว่า ลากผ่านไปได้นะครับ ส่วนมอนทั้งหมดนะครับที่เราพาไปดูนะค่าแม่นยำ180เนี่ยยิงโดนนะครับแปลว่าคนที่ทำของแค่ของฟ้านะครับประดับแค่ชิ้นเดียวอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้มีบวก6นะ ถ้าเกิดมีบวก5อะไรก็ต้องลดลงไปอีกนะครับบวก4อันนี้บวกสัก4นะครับอันนี้อาจจะต้องมีตัวแหวนสีฟ้าสัก2วงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะสามารถฟาร์มได้แล้วนะครับทีนี้จะเป็นเรื่องของป้องกันเนาะเราก็จะไปทำ ป้องกันแทนได้นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้เน้น คอนเทนต์ PVP นะครับหรือว่าต้องการ ไปตีมอนที่ไกลกว่าเดิมนะครับเพราะมอนหลังจาก Quest หลักนะครับ หลังจาก quest หลัก 30 ไปเนี่ยแม่นยำมันต้อง 230 อะไรเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะนะ ทีนี้ถ้าเกิดผู้เล่นที่ไม่ได้โหดเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องดันไปขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้รีบไม่ได้เร่งนะ เราไงเราต้อง ฟาร์มข้างนอกเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ป้องกันเรา ควรจะเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะ ฟาร์มสบายๆนะครับ เนี่ยอย่างนี้ผม 206 ก็ยังมี ยิงโดนบ้างนะครับ ไม่โดนบ้างเนาะ เราก็จะมาเน้นป้องกันนะครับทีนี้นะครับ ถ้าบทสรุปที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ที่เราไปลอง test มาเนี่ย ผมคิดว่าแม่นยำสัก 180 นะครับ สามารถ ผ่านคอนเทนต์ 29 ขีด โดยที่ไม่ต้องกินยานะ สามารถผ่าน 29-4 จบบท 29 ได้เลยนะครับ แล้วเพื่อมาสู่เวล 45 นะครับ แม่นยำแค่ 180 เนี่ย เพียงพอแล้ว ถ้าเกิดแม่นยำครบก็ไปทำป้องกันนะครับ โดย แม่นยำนะครับ ที่ผมจะแนะนำให้ craft ก่อนนะครับ จะเป็นแหวน 2 วงเนาะ เพราะแหวนเนี่ยนะครับ จะเพิ่ม damage เพิ่มเติม PVE 2 นะครับ ก็จะเป็นตัว damage เนาะ อันดับต่อไปนะครับ อาจจะ เป็นสร้อยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นสร้อยเนี่ย มันจะได้ แม่นยำเยอะนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นแม่นยำ PVE ด้วยนะครับ แล้วที่เราบวก 3 นะครับ จะเพิ่มแม่นยำมาอีกนะครับ 6 หน่วยนะครับสำหรับคนที่บวก 3 ปกติฝั่งนี้นะ สร้อยเนี่ยได้ 6 บวกอีก 1 นะครับ เหมือนจะได้ 7 อ่ะนะครับสำหรับสาย PVE แต่ถ้าเกิดเราทำ ตุ้มหูนะครับ ตุ้มหูอ่ะ บวก 3 ก็บวก 3 ใช่ไหม เราก็จะได้แค่ 5 นะครับ เราก็ได้เพิ่มเป็น HP แทนนะครับ เพิ่มมาอีก 50 เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเน้นแม่นยำก็ ทำสร้อยนะครับ ได้แม่นยำเยอะกว่านะ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำแหวนแล้วก็เป็นสร้อยนะครับสำหรับการคราฟประดับสีฟ้าเนาะ แต่ถ้าเกิดแม่นยำถึงแล้วนะครับ ใครเอาแค่ 180 นะครับ ที่จะไปคอนเทนต์ที่ผมบอกนะครับ ก็สามารถขึ้นเสื้อผ้าได้เลยนะครับ อย่างผมเนี่ยผมคราฟน้อยนะ เพราะผมมี ตัวอาวุธนะครับถ้าเกิดใครมีสีม่วงเนี้ยมันก็ แม่นยำเยอะมากนะครับ สีม่วงเนี่ย 25 แล้วเห็นปะ ผม 28 เองนะครับ อันเนี้ย สีทอง นะครับ ก็ถ้าเกิดใครนะครับเป็น แม่นยำนะครับ ถ้าแม่นยำถึงเกิน 180 แล้ว 180 กว่านะครับ อยากเน้นฟาร์มเนี่ยก็มาทำป้องกันนะครับ โดยป้องกันนะ ต้องเน้นส่วนไหนนะครับ อันนี้ป้องกันแล้วแต่ เพื่อนๆเลยนะครับ ผมว่า เพราะว่าคืออย่างผมเนี่ย ตอนแรกอะบางชิ้นมันบวก 6 ใช่ไหม เสื้อมันบวก 6 ถุงมือบวก 6 นะครับ ก็เลยทำเสื้อกับถุงมือก่อนนะครับ ก็เลยจะ ไม่ได้สำคัญนะครับว่าจะทำชิ้นไหนนะ ทีนี้นะครับ คือแต่ละชิ้นเนี่ยมันก็จะบวกป้องกันบวกอะไรเพิ่มเติมอยู่แล้วเนาะ เราจะมาดูว่า เราจะทำชุดไหนดีนะครับ ในการคราฟแล้วมี 3 สายนะครับ วินัยผู้ยานปราดเปรื่องนะครับ วินัยเนี่ยเป็นพวกชุดของเกราะหนักนะครับ จุดเด่นคืออะไรนะครับ จุดเด่นคือค่าป้องกันที่เยอะที่สุดนะครับ สายนี้นะครับ ของบวก5นะ ป้องกันจะอยู่ที่15นะครับ เลือด100นะ เรามาดูสายเกาะหนังนะครับ อันนี้จะเป็นหมวกเกาะหนัง บวก5นะครับ ป้องกันที่14นะ แต่ว่าจะได้แม่นยำเพิ่มนะครับ จะได้ส่วนของมานาเพิ่ม อันนี้เป็นเกาะหนัง แล้วก็ปาดเปลือกนะครับ อันนี้จะเป็น เหมือนเป็น เกาะผ้านะครับ เป็นชุดเกาะผ้า นะครับ ป้องกันจะน้อยที่สุดนะครับ เนี่ยบวก13นะครับ แต่ว่าแม็กมานาจะเยอะนะครับ แล้วก็ความแม่นยำก็จะเยอะนะครับ แม่นยำอันนี้บวก2เนาะ แต่ละชิ้นก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันไปนะ เนี่ยอย่างเสื้อเนี่ย นะครับ จะเป็นแม่นยำทักษะนะครับ แม่นยำทักษะคือแม่นยำ skill นะครับ เห็นไหม แต่ป้องกันก็จะน้อยที่สุดเหมือนกันนะครับ ทีนี้เพื่อนๆจะเลือกสายไหนนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดเน้นฟาร์มนะ ให้เลือกสายวินัยนะครับ เพราะว่าสายวินัยอ่ะป้องกันเยอะสุดนะครับ อึดสุด แต่อย่างที่ผม craft นะครับ ผม craft มาแล้ว2ชิ้นนะ ผมเลือกเกาะหนังชิ้นหนึ่งและเกาะหนักชิ้นหนึ่งนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า สมรภูมิเนี่ยเราสามารถเอาแต้มไปแลกวัตถุดิบฟรีได้นะผม3ชิ้นเนี่ยใช่ไหมครับ ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ3ชิ้นเนี่ยเราแลกได้ฟรีนะครับ ทุกวันวันละ20 เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัววัตถุดิบเนี่ยมันจะเยอะทั้ง3สายนะครับ ทีนี้ผมจะเอา แร่ควอตซ์เนี่ยนะครับ มันเอาไว้คราฟประดับอยู่แล้วนะ ทีนี้มันจะเหลือก้อนขนแร่เหล็กแล้วก็หนังใช่ไหม แร่เหล็กเนี่ยเอาไว้คราฟชุดหนักนะครับ ซึ่งผมอยากได้ชุดหนักด้วยนะครับ เน้นป้องกันนะผมก็จะคราฟ ทีนี้ชุดหนังมันก็จะเหลือ ผมก็เลยมาคราฟอันนี้ก็ได้นะครับ เอาแม่นยำ แต่ใจจริงอ่ะผมอยากได้ชุดเหล็กหมดนะ แต่ว่าเรา ไม่งั้นเราจะต้องซื้อไง ซึ่งไอ้ตัวเหล็กเนี่ยมันแพงนะครับ มันค่อนข้างแพง เนี่ยมันอยู่ที่ 7.5 นะ ผมก็เลย คราฟหนังไปด้วยนะครับ สลับกันป้องกันมันหายแค่1นะ แต่มันก็ได้แม่นยำมานะครับ มันก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นผมว่า2สายเนี่ย ใช้ได้นะครับ สลับกันนะครับ แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดเป็นสายผ้าเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันเบาไปนะครับ ป้องกันมันน้อยเกินไปนะครับ ผมก็จะ คราฟแค่หนังนะครับ ผ้าแล้วก็ประดับนะครับ 3อันนี้นะ ก้อนขนเนี่ยก็จะเหลือนะครับ จะ ยังไม่ได้ใช้นะ เดี๋ยวอาจจะเอาไปคราฟของฝากสมุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ว่าเพื่อนๆควรจะคราฟอะไรดีนะครับ เป็นพวก เสื้อผ้านะครับ หรือว่าประดับก่อนนะครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่จะเน้นฟาร์มกับทำ quest หลักนะครับ ผ่านแค่ บทที่ 29 นะครับ ไปสู่บท 30 นะ ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆต้องมีส่วนอื่นต้อง craft ส่วนอื่นอีก เอามา ถ้า ถ้าเพื่อนๆสนใจคอนเทนต์อื่น PVP อีกหรือต้องการที่จะไปฟาร์มที่ไกลกว่านี้หรือเป็นหลักไกลกว่านี้นะครับก็จะต้องทำแม่นยำเพิ่มนะครับแล้วก็ทำป้องกันตามมาอีกทีนึงครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าอยากจะเลือกแบบไหนนะครับผมก็บอกได้ประมาณนี้นะครับโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับเกม Night Crows วันนี้ไปก่อนนะผมอย่าลืมกดใช้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมก็ใครที่มี seed สามารถ donate มาได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเควันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ